หัวใจคำสอนพุทธองค์ เรื่องการละบาป บำเพ็ญกุศล การชำระ จิตให้ขาวสะอาดนั้น เหมือนเป็น อุดมการณ์ แต่ในชีวิตจริง เรามีกิจกรรมอะไร บ้างไหมในทางโลกที่บอกว่า ช่วยให้ละบาปได้ทุกวัน ช่วย ให้ได้บำเพ็ญกุศลทุกวันเป็นการชำระ จิตใจ ให้ขาวสะอาดทุกวัน ถึงมาว่าไม่มีเราจะมีก็แบบกระท่อนกระแท่นบางทีเป็นโดยบังเอิญบางทีก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง <coughs> แต่ก็ไม่เป็นระบบ ไม่เป็นระบบการฝึก ไม่เป็นระบบการ พัฒนาจิตใจ ที่ชัดเจน ในชีวิตประจำวัน มีสิ่งแวดล้อมกดดัน มี ภาระหน้าที่มากมาย แต่ในการ ฝึกจิต ในอิริยาบถนั่งเช่นนี้ เรียกว่านั่งสมาธินั่งวิปัสสนานั่งอะไรก็แล้วแต่ นี่คือกิจกรรม ที่ มุ่ง ตรง ต่อการละบาปต่อการบำเพ็ญกุศล ต่อการชำระจิต ให้ขาวสะอาด ในการภาวนา เราจึงไม่ได้ให้ความ สนใจ กับผล ของการฝึก มาก เราจะย้ำเราจะเน้นที่ กระบวนการฝึกนั่นแหละ นั่งสมาธิแต่ละครั้ง เราไม่ต้องเอาเรื่องความสงบเป็นตัวตัดสิน เสมอไป ถามว่าวันนี้มีการขัดเกลาไหม มีความเพียรความพยายามไหมมีความจริงใจในการกระทำมากน้อยแค่ไหนไหม สามารถป้องกันไม่ให้กิเลส เกิดขึ้นในใจได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อเราเผลอจิตหลง เราสามารถปล่อยวาง อารมณ์ที่แทรกแซงนั้น มาอยู่ในปัจจุบันได้มากน้อยแค่ไหน ได้ปลูกฝังคุณธรรม เช่นสติ สัมปชัญญะ อาตาปิ ความเพียรที่พอดี ได้มากน้อยแค่ไหน อย่างนี้เป็นต้น นั้นเรากำลัง ฝึกตน นี่บุญอยู่ตรงนี้ อยู่ที่การฝึกตน อยู่ที่ความพยายาม ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้เดี๋ยวกลายเป็นว่าจิตไม่สงบแล้ว หมดแรงหมดกำลังใจ ไม่อยากจะนั่ง ต่อไปเพราะไม่ได้สิ่งที่อยากได้ แต่ถ้าเรา มองการภาวนาแต่ละครั้งเป็นการ ฝึกตนเป็นการค้นคว้า เป็นการเรียนรู้ เป็นการพัฒนา วิชาชีวิต กำลังใจ ของเราก็จะ มั่นคง ไม่ขึ้นอยู่กับผล การภาวนาจนเกินไป แล้วก็มุ่งจิตไป อยู่กับอารมณ์กรรมฐานเรา มันจะเป็นลมหายใจหรือจะเป็นคำบริกรรมหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ สร้างความรู้สึกที่ดีต่อการฝึก สร้างความรู้สึกที่ดีต่ออารมณ์กรรมฐานเรา เพราะถ้าเรามีความพอใจกับ การฝึกตน เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญเห็นความจำเป็น แล้ว โอกาสที่จิตจะเผลอก็น้อยลงไปมาก